ครับนี่เป็นครับไอ้วันนี้เราก็มาแก้อาการของ ตัวไดนะครับ ของเกียร์อีตันนะครับ ตัวไดยิงไดกันแล้วก็ <coughs> ดีดออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงท้ายของอีตันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองโลหะเฟืองโลนะครับ ตัวขับนะครับ แต่ตัวที่ว่ามันหลุดออกคือเป็นตัวไดตัวนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเฟืองตัวนี้กับตัวที่ผมกำลัง <coughs> เจาะอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ ไอ้ นี่ครับผม เป็นอันนี้คือการเจาะนะครับ แก้อาการเกียร์หลุดนะครับ ไอ้นี่ก็ไปดูฝั่งนู้นไหม เดี๋ยวป้าจะทำ นี่ครับ คือการเราเจาะนะครับนี่แกะ เจาะลงไปผมจะใช้เป็น อมยิ้มนะครับ ตัวนี้ นี่เจาะนะครับ เจาะเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับกันหลุดนะครับ พอเรายิงเฟืองตัวนี้เข้าไปแล้ว มันจะเป็น คือเฟืองตัวนี้ของเขามันได้หลบไปแล้วนะครับ ผมได้เจาะไปข้างหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเจาะรอบอีกข้างหนึ่งตัวนี้แก้อาการเกียร์หลุดได้นะครับ บางท่านก็ไปซื้อใหม่ มันก็ ซื้อได้แต่ไม่นาน มันก็หลุดอีกเพราะว่า มันไม่ใช่เป็น อะไหล่แท้นะครับ เป็นอะไหล่เทียบนะครับ ตัวนี้ก็มีความอ่อนนะครับ ไม่มีความแข็งน้อยนะครับ แก้อาการที่ว่าให้มันจบนะครับ ให้ลูกค้าใช้ได้นานนะครับ ต้องใช้แบบอาการแบบนี้นะครับ ถ้าว่ามีอาจารย์ท่านไหนที่ว่า มีวิธีอื่นก็แนะนำกันได้นะครับแลกความรู้กันได้นะครับ แต่ที่อู่จะใช้เป็น เจาะแบบนี้นะครับ แก้อาการเกียร์หลุดนะครับ ครับผม อันนี้ก็ เป็นเกียร์อีตันยิงไดครับ อยู่ที่เกียร์9รอบกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบจัดสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแจกให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะเจาะ อย่าเข้ามาใกล้นะ เดี๋ยวมันจะมีเสียง เนี่ยอาการเจาะคือก็เจาะแบบนี้ครับ ครับ เจาะอาการนะครับเจาะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะ ครับ นี่ครับนี่ก็มีหลายขนาดครับ ที่จะเจาะก็คือเรา ตัวนี้เจาะเฟืองในนะครับ ตัวนี้จะเจาะเฟืองนอก ตัวนี้จะเป็นเม็ดคาร์บายนะครับ ไปดู <coughs> เห็นทางนี้ไหมแม่มาดูฝั่งนี้ไหม นะฮะเจาะก็เจาะประมาณนี้นะครับ เจาะประมาณนี้ ให้เข้ากึ่งกลางนะครับ เพราะว่าไอ้กึ่งกลางของเฟืองนะครับ ประมาณนี้ ครับ นี่ครับ เจาะ ก็ได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็มาเจาะข้างบนต่อนะครับผมก็ ผมจะเจาะดู นี่ครับ นี่คือผมเจาะลงไป พอเจาะไอ้เสมอตรงข้ามกันนะครับมันจะต้องเจาะสองฝั่งนะครับ พยายามให้เจาะสองฝั่งนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะด้านเดียวผมเคยเจาะแล้วนะครับ คือเราเอาแต่แรงบิดของฟองเฟืองนะครับ ใช้ได้แป๊บเดียวครับ หลุดครับดีดออกต้องมาเจาะอีกข้างหนึ่งถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้ครับก็เจาะได้เป็น ก็จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอียงเฟืองให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเจาะให้ดูอีกทีนะครับ ให้เห็นชัดๆว่าเจาะตรงไหนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ เกียร์อื่นก็เจาะได้เหมือนกันครับ พวกเกียร์ธรรมดาเกียร์ผลักธรรมดานะครับ มันก็เจาะได้เหมือนกันพวกฮีโน่อีซูตระกูล ไหนก็เกียร์เจาะได้หมดนะครับ แก้อาการนี่คือเป็นการที่ว่าแก้อาการเกียร์หลุดนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้นาน เพราะว่า บางทีเกียร์ เฟืองของท่านหลบนิดเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปแล้วจะไม่กัดกันนะครับ กับปลอกเลื่อนนะครับ แต่ตัว ทีนี้พอเราใส่กับปั๊บแรงบิดเวลาเราผ่อนกันเร่งนะครับแรงบิดของเฟืองมันจะลดน้อยลง มันก็จะทำให้ เกียร์ท่านดีดนะครับ พอเข้าไปแล้วดีดต้องตอกนี่ครับ คืออาการที่ว่า เฟืองของท่านหลบนะครับ อันนี้คืออาการที่ว่าแก้ ใช้ได้นานนะครับ คือก็ต้องใช้ความชำนาญของช่างด้วยนะครับ การเจาะเพราะถ้าเจาะไม่ได้นะครับ เฟืองก็จะหลุดเหมือนเดิม อันนี้ก็โอเคครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อูช่างหนึ่งด้วยครับ การแก้เกียร์หลุดนะครับ ของตัวนี้เป็น เกียร์ไดของอีตันนะครับ ขอบคุณครับ